โอ้ยสรรหาจริงเลยโอง โอ้โห ไอโอง ไอลูกหมา ออกมาเดี๋ยวนี้ โอง โอง
ฮะเฮ้ยเธอจับผิดฉันเหรอ
เออ ออกมาเร็วๆ
โอ๊ย
ออกมา ยังอีก ยังจะลอยหน้าลอยตาอีก โอง ออกมา เร็วๆ เร็วๆ ไอ้ลูกหมา อย่าพูดไม่รู้เรื่องนะลูกหมา ไอ้ลูกหมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ เซ็งเลย อะไรก็ชอบห้ามฉันตลอดเลยอ่ะโหเลย
ดูมันดูมันดูมันเขี้ยวจริงเลย
ลูกชิโอจะเรียบร้อยไม่เคยทำอะไรกับพี่โอ๊คเลยครับ